ใส่ย้ายวิธีการมัดอ้อย
ฮะ
มัดจังไหน
รู้จังไหนจะว่ากัน ฮะลูกบ่เคยเฮ็ดบ่
บ่ สอนสอนดูสอนดู
เนี่ย
อ่า
เออ
มัดสอง มัดสองศอก ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ น่ะ โอ้กาดไว้เลยตัวนี่
อืม
เซียน
กาดแม่เสร็จแล้วแม่ซ่า
เซียนเซียนทางไหนนี่
หืม
เซียนทางไหนนี่
เขียนเขียนเราออกมาหักมาซ้าย วางขวา หักซ้าย
วางขวาหางซ้าย
ถูก
นี่ค่ะวิธีการมัดอ้อย
อยู่ที่ไหนล่ะลูก คันมัดก้นหอยจะมัดอีกอย่างหนึ่ง
ก้นหอย
อืม
ก้นหอยมัดทางไหน
มันจะหมุนได้หลายผล
โอ้
อย่างนี้เราก็อยู่เลย
มัดจังสี่ก็อยู่แล้ว
อืม
ปึ๊บปึ๊บ โอ้ได้หลายละตัวนี้
เอ๊ะ
ได้หลายละมัดละตัวนี่
แม่มาที่หลังได้ล่ะ
ตัดเก่งจัง มันร้อนเนาะมื้อนี้เนาะ
ฮ้อนฮ้อนหลาย